อืม
แม่คะ
ค่ะ
ถ้าเกิดพี่กัสถ้าเกิดถ่ายรูปแล้วลงเอฟเฟกต์แล้วพี่กัสดูแล้วพี่กัสเห็นช่วยทำงานแล้วพี่กัสส่งมาบอกว่าเดี๋ยวไปช่วยนะถ้าเกิดวันไหนไปได้อะ
อ่า
โอ้แม่ดูนี่สิ
<laughs>
มันติดอันเนี้ย
โอ้
บล็อกมันมีบล็อกนึงติดเก็บของก่อน แม่ใส่ขวดเลย
อืม
ไม่เป็นไร ถือละ ถือว่ากอง
เอาหินนี่ออกด้วยใช่ไหมคะแม่
เอาออกให้หมดเลยลูก
ครับ แล้วก็จะแต่งให้กับให้ห้องแต่งตัวนะ
จะเป็นห้องแต่งตัวใช่ไหม
แล้วถ้าเกิดเรากวาดอีกแป๊บแล้วก็
สู้
สู้ๆค่ะ
ถู
ๆค่ะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
แค่กวาดแล้วก็ถู
ไม่เหนื่อยหรอกค่ะ
แค่กวาดแล้วก็ถูแล้วก็จัดบ้านแล้วก็เอาของมาแต่งแล้วก็จะได้ห้องแต่งตัว
อ่า ครับ
เพราะเราจะทำเป็นห้องแต่งตัว
อืม
แล้วเลยต้องหมดก่อนเลย
เอาของเก่าที่ย่าอยู่ตลอด
ต้องทำความสะอาดใช่ไหมลูก
ทุกเดือน
ไม่มันเป็นน้ำลูกน้ำมันชื้นเราต้องเอาออกก่อนลูก
ใช่ น้ำ
มันชื้นมันก็สกปรก
แม่คะถ้าเกิดแม่กวาดบ้านเสร็จแม่มาเอานี้ออกได้ไหมคะมันมีมดลายแดง
ค่ะ
มดสีขาว ไม่คือมันชื่อ
ทำไมเก่งกันจังเลย
ขยัน
ขยันเนาะลูกใครเนี่ย ลูกใครคะ
ลูกแม่ค่ะ
เออลูกแม่ชายเหรอคะ
ไปเก็บ
โอ
เหลือ้อีกชุดเดียว
เอาชื่อเดียวน้องเชียร์
นี่มาดูกองที่เราเก็บเร็ว นี่คือเก็บเองทั้งหมดเลยนะ
เออ
เนี่ยยังไม่รวมข้างล่างเนี่ยเต็มเลย
ครับเก่งมากครับผม
แม่จะเอาอย่างอื่นออกใช้
น่ะเหลือไม้สองอันนะลูกอ่ะ
เดี๋ยวแกะนี่ให้
ไหนอะ
เนี่ยยังไม่มีอะไร
แม่หนูจะเอานี้ออกด้วยค่ะ
อืม
เดี๋ยวไฟไหม้
โอเคไม่มีอะไร เอาออกหมดเลย
จะเอาออกให้หมดแล้ว
เอาไม้ออกด้วย
ขอบคุณนะลูก
นี่ระวังรถด้วย แล้วทีนี้เราก็จะกวาดบ้านให้หมดแล้วเราก็กวาดบ้านเสร็จแล้วเราก็จะถูพื้นให้มันสะอาดเกลี้ยงเลย
ใช่
ค่ะ
เราวางแผนมาเราวาง
แล้วจะเอาของ แล้วเราก็จะเอาของมาจัดเรียงนะ
เออเป็นห้องอะไรลูก
เนี่ยยังแม่ยังไม่เอาตรงนี้ออกเลย
เป็นห้องอะไรคะ
ห้องแต่งตัว
ห้องแต่งตัวแล้วก็ห้องทำ ห้อง
อันนี้
แล้วก็ห้องอันนี้ด้วย
ครับครับ
ไว้ทำอะไรแม่
เดี๋ยวก็เก็บ